มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเก็บดอกสโหนมาเด้จ้ะ ดอกสโหนก็หลายหลายพี่น้อง พู้นน่ะ ดอกสโหนหลายมากเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาน้องๆไปเก็บดอกสโหนแล้วก็พาไปเก็บผักบุ้ง มีหลากผักหลากหลายอย่างเลยนะพี่น้อง ผักกระเฉดน้ำก็มี ผักกระเฉดน้ำแล้วก็ ผักผักบุ้งยอดงามๆ แล้วก็ดอกสโหนงามมากพี่น้อง นะจัดไปพี่น้อง หนดอกกำลังสะพรั่งเลย ดอกงามๆเหลืองๆดอกดกมากพี่น้องดอกเหลืองมาก สดๆเลยจ้ะ นี่ก็ไปเก็บมาพักหนึ่งก็ได้ ได้น้อยหนึงพอพัดนี่แหละ มาแจกสู่ พี่สู่น้องกินเลยจ้ะพี่น้องไปเก็บได้กูถังหนึ่งก็มาแจกกันบัดนี้ แล้วก็นำมาทำอาหารผัด ผัด ได้กินได้หลายอย่างพี่น้อง ผัดใส่ไข่ก็ได้ทอดใส่ไข่แล้วก็ผัดใส่ น้ำปลากระเทียมบัดนี้ใส่ซอส